ทุกคนเคยเห็นใบหน้าของเจ้าตัวนี้ผ่านตามาบ้างไหมครับ มันมีส่วนสูงเหนือต้นไม้ยาวประมาณ สิบห้า เมตร ใบหน้าและลำตัวที่เต็มไปด้วยเลือด ไม่ว่าเด็กที่ไหนเข้ามาพบเข้าก็ต้องพาเก็บไปนอนฝันร้าย มีรายงานพบเห็นมันมากขึ้นเรื่อยๆ จนโด่งดังเกือบเท่าฮีโร่บาย ชื่อของมันก็คือ Giant Steve ความเดิมในตอนที่แล้ว ผมได้เริ่มทำภารกิจการออกตามล่าเจ้าตัว Giant อเล็ก ผมเดินทางออกสำรวจไปยังสถานที่ต่างๆ ที่ที่มีคนเคยพบเห็นมัน แต่แล้วผมก็ทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ เนื่องด้วยตอนนั้นที่ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับมันไม่เพียงพอจนทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้น มาในวันนี้ผมได้ขจัดความกลัวในภารกิจเก่า และมาเริ่มต้นด้วยภารกิจใหม่ในวันนี้ นั่นคือการออกตามล่าเจ้าตัว Giant Steve พี่ชายของมันนั่นเองครับ ผมไม่รอช้าที่จะตัดต้นไม้ต้นแรกให้เสร็จโดยเร็ว เพราะผมได้บทเรียนมาจากครั้งก่อนว่าโลกที่มีสัตว์ประหลาดสองตัวนี้อาศัยอยู่นั้น เวลาจะค่ำไวจนผิดปกติ ผมได้ทำการคราฟของเบื้องต้นในการเอาชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นขวานไม้ ดาบไม้ และผมก็ไม่รอช้าที่จะเดินออกสำรวจ และจำแมปบริเวณรอบๆเท่าที่ทำได้ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำภารกิจอะไรนั้น กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง อย่างแรกที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือเสบียง โชคยังดีที่แถวนี้มีแกะให้ผมเล่นเป็นเพื่อนอยู่เยอะเลย และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆอะ เวลาในเกมผ่านไปไวจนผิดสังเกต ผมต้องรีบหาที่ตั้งแคมป์ให้ได้โดยไวก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ตอนนี้ยังมีเวลาพอเหลือให้ผมได้คราฟของใช้ที่จำเป็น ก่อนที่ท้องฟ้านั้นจะมืดสนิท ผมก็ต้องคราฟที่ขุดหาหินมาเพื่อเสริมแกร่งอาวุธผมแล้วนะ แต่แล้วผมก็ต้องได้ทำการเปลี่ยนที่พัก คือผมยอมรับตรงๆเลยนะ มันเหมือนมีคนกำลังจ้องมองผมอยู่ยังไงอย่างนั้นแหละ หรือบางทีผมอาจจะแค่คิดมากไปเองก็ได้ ผมได้ยินเสียงชวนขนลุกแปลกๆ ดังขึ้นมาจากทุกทิศทาง สัญชาตญาณบางอย่างในตัวผมมันบอกให้ผมรีบตรงไปทางนั้นโดยด่วน ผมก็เลยไม่รอช้าที่จะไปตามสัญชาตญาณนี้ หวังว่าผมจะคิดถูกนะ ที่เลือกตามสัญชาตญาณนี้อะ เริ่มตื่นเต้นแล้วดิ ข้างหน้าจะมีอะไรวะ ผมได้เดินทางมาถึงภูเขาแปลกๆ ดูจากดวงอาทิตย์นี่คงเป็นเวลาเกือบบ่ายแล้วล่ะนะ อือโอ๊ย <coughs> เจ็บ ผมเจอที่พักของผมแล้วล่ะ มันดูเหมือนเป็นถ้ำน้ำตกอะไรสักอย่าง ผมเดินสำรวจรอบๆเล็กน้อยก่อนที่ตะวันจะตกดิน หลังจากที่ตะวันตกดินผมก็รีบเดินทางกลับแคมป์โดยไว โดยกลัวว่ามีอะไรสักอย่างที่มันจะอยู่ในเงามืดอ่ะ ทันใดนั้นหลังจากที่ผมตั้งแคมป์ไฟเสร็จ ผมก็ได้สังเกตเห็นอะไรแปลกๆเข้า มีเศษเนื้อไก่และเนื้อสัตว์กระจัดกระจายอยู่ในตัวถ้ำเต็มไปหมด ผมสาบานได้ว่าตอนที่ผมมองมาที่ถ้ำนี้ทีแรกผมไม่เจอนะ ผมไม่รอช้าที่จะรีบนอนให้มันผ่านข้ามวันไปเร็วๆอะ รุ่งเช้ามาถึงแล้ว ได้เวลาย้ายถิ่นฐานครับ สัญชาตญาณของผมมันได้บอกผมว่าเราเริ่มเข้าใกล้มันเต็มทีแล้วครับ ผมจะเริ่มไปจากทางไหนดีเนี่ย รอบๆนี้มันก็มีแต่ป่านะ โย่ ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่ที่ผมจะตั้งแคมป์คืนที่สามแล้วนะ ผมตั้งใจว่าผมจะหามันให้เจอในคืนนี้ให้ได้นะ อ่า อุปกรณ์ของผมก็พร้อมใช้ได้นะ ดาบหินนั่นหนึ่ง <laughs> โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะปักไฟเพื่อให้พร้อมสำหรับคืนนี้ดีกว่า ผมต้องเดินทางปักไฟให้มันได้รอบๆแคมป์อะนะ ระหว่างทางผมก็ได้สำรวจพื้นที่เล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการจำแมปเผื่ออนาคตจะมีประโยชน์นะ เดินสำรวจได้ไม่ทันไรพระอาทิตย์ก็ตกดินซะแล้วครับ ต้องรีบกลับฐานให้ได้โดยด่วนครับผม เพราะว่าในโลกนี้เราอยู่กลางคืนแบบว่าไม่ปลอดภัยแน่ๆครับ และสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น มีกลุ่ม monster ที่เสียงน่ากลัวขึ้นเข้ามาทำร้ายผม ตอนนั้นผมคิดว่าผมคงไม่รอดแล้วล่ะครับ แต่ว่าจู่ๆก็มีลูกธนูไฟปริศนาที่พุ่งเข้ามาใส่ซอมบี้จนตายไปทีละตัว ซึ่งผมก็หาแหล่งที่มาของลูกธนูนั้นไม่ได้จริงๆครับ จนกระทั่ง ในที่สุดผมก็เจอมันแล้วครับ แต่ว่ามันดูตัวเล็กเกิน ที่ผมคาดเอาไว้อะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ มันดูมันพยายามสื่อสารกับผมครับ เอ๊ะ อะไรอะ เหมือนมันต้องการให้ผม ตามมันไปเหรอ เออ ผมยืนคิดทบทวนอยู่สักพักก่อนที่จะเอาไงเอากันวะ ไปก็ไป อ่าฮะ ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่ามันพยายามจะพาผมไปที่ไหนแล้ว ปลายทางข้างหน้านั้นมีอะไรอยู่ แต่ว่าผมก็ต้องไปครับ มันดูเหมือน <laughs> มันพยายามจะให้ผมขึ้นเรือไปครับ <laughs> ต่อจากนี้ผมต้องไปคนเดียวเหรอ <laughs> ไม่เอานะ ผมเจรจากับมันอยู่สักพักครับ จนผมก็ยอมไปในที่สุดครับ ในที่สุดผมก็ได้เดินทางมาถึงที่แผ่นดินใหญ่ครับ ผมไม่รู้เลยว่าผมต้องเดินทางไปทางไหนต่อ แต่ว่าผมจะลองเดินตามสัญชาตญาณผมไปแล้วกันนะครับ ในที่สุดผมก็ได้เจอกับก้อนเนื้อหรือว่าเป็นร่างของศพ สิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างครับ ไม่รู้ว่ามันตายหรือยัง หรือว่าใช่ตัวที่ผมตามหาอยู่หรือเปล่า เอ่อ อาจจะตายแล้วหรอมั้งครับ ขอดูชัดๆหน่อยสิ เอ่อ เอ่อ ในตอนนั้นผมขยับร่างกายอะไรไม่ได้เลยครับ เหมือนมันพยายามจะสื่อสารกับผมอยู่ ดูจากท่าทีของมันแล้วมันคงอยากจะให้ผมช่วยมั้งครับ ร่างกายของมันคงติดซากต้นไม้อะไรนั่นอยู่ ดูจากที่ไอ้ตัวเล็กนั้นพาผมมาที่นี่มันคงเป็นลูกมันละมั้งครับ เนื่องจากลูกมันช่วยชีวิตผมไว้ ผมก็เลยต้องตอบแทนบุญคุณมันครับ เป็นไงมั่ง ไหนลองขยับดูสิ ขยับได้หรือยังอะ ในที่สุดมันก็ออกมาได้แล้วครับ <laughs> หวังว่ามันจะไม่ทำร้ายผมนะ ดูจากท่าทางของมันแล้วเหมือนมันจะขอบคุณผมอยู่ ตัวของมันสูงมากเลยครับ สูงกว่าที่ผมคิดไว้มาก ความรู้สึกในตอนนั้นผมเหมือนตกอยู่ในภวังค์ครับ ผมคิดอะไรไม่ได้ แล้วก็ขยับร่างกายไม่ได้ด้วยครับ ไม่ทันไรนั้นจู่ๆผมก็ได้เผลอหลับไป แล้วพอตื่นมามันก็ไม่อยู่แล้ว ราวกับว่าผมเพิ่งฝันไป ภารกิจครั้งนี้ผมคงไม่สำเร็จอีกแล้วล่ะครับ แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้ความสุขเล็กน้อยกลับติดมือไปบ้างแล้วนะ